ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หลายคนถามว่าตอนนี้เนี่ยมีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ผ่านบัตรประชาชน จะมีโอกาสได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทไหมนะครับ ซึ่งสตางค์ก็ไปดูเกณฑ์นะครับของทางพรรคเพื่อไทยเขาได้ประกาศว่าขอแค่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็นคนไทย ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีบัตรสวัสดิการหรือไม่มี คุณก็มีโอกาสได้รับสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลนี้นะครับ ดังนั้นพี่น้องท่านใดที่ใช้สิทธิสวัสดิการอยู่ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับว่าคุณเนี่ยจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับ แต่ประเด็นมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมครับ สมมุติว่าถ้าคุณเนี่ยได้ใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเป็นต้นไปนะครับ หลังจาก หก เดือนที่สิ้นสุดโครงการแล้วเนี่ย เขาจะมีการให้คุณเลือกระหว่างว่าคุณจะใช้บัตรคนจนไหม หรือใช้กับกระเป๋าดิจิทัลแทน อันเนี้ยจะต้องเลือกอีกที ซึ่งไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร ดังนั้นแล้วเดี๋ยวต้องติดตามในอนาคตหลังจาก หก เดือนที่เขาเนี่ยประกาศให้คุณใช้สิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สำหรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลนี้นะครับจะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่นะครับ ก็คือตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกเจ็ด เป็นต้นไป หากมีการจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ โอกาสที่จะใช้นโยบายการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทก็มีสูง และอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกเจ็ด เป็นต้นไป แต่ถ้าหากว่าระหว่างที่สตังค์พูดและหลังจากนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนขั้วการจัดตั้งรัฐบาล นโยบายนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกไว้แบบกลางๆก่อนละกันเนาะ หากคุณผู้ชมท่านใดอยากติดตามข่าวสารอะไร คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวสตังค์จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ